โอ้เจ้าได้หยังมา เอาไปเบิ่งตัว อื่นอีกรอบมึงครับมื้อนี้ควายหลาย ย่างบ่ระวังเนี่ยควายเหยียบตีนแล้วครับมื้อนี้แม่ลูกลูกผู้ดิครับนี่
ลูกผู้ครับ
ลูกเพิ่นน่ะลูกพ่อใดนี่
ลูกไม่ครับ
ลูกเจ้าไม้
ครับมีใบพร้อม
ลูกเจ้าไม้มีใบพร้อม แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับ
139ครับ
แม่สูง139ลูกตัวใดติดแม่
ลูกตัวสองครับ
ลูกตัวที่สองติดแม่ลูกไส้เจ้าไม้ ลูกไส้เจ้าไม้ติดแม่ ลูกตัวที่สองติดแม่เป็นลูกไส้เจ้าไม้นะครับแม่ท้องว่างอยู่เดี๋ยว
ว่างครับ
ครับ แม่ลูกราคาเท่าไหร่ครับนี่
ห้องไว้57ครับ
แม่ลูกห้องไว้57,000 บาท57,000 บาทเท่านั้นลูกโตผู้ลูกเจ้าไม้แม่สูง139สิครับเอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
086
086
411
411
1047
1047เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามกิ่งกังมาหาเราโลดนะครับ
หอยหน้าหวยเม็กครับ
หอยหน้าหอยเมกเนาะเอาฝากโชคบวกมันหมานนะครับเด้อ
ครับครับครับ
ครับผม